สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อาขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับเราจะเจอเว็บแรกนะครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากพิมพ์ค้นหายุ่งยากก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ อพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับแล้วก็ เลือกรูปภาพที่เขาให้เลือกไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติ๊กด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่อยากจะกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Gmail หรือว่า Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่สมัครใช้ด้วยการกรอกข้อมูลก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอ่าที่ยังไม่เคยใช้งานและยังไม่อ่าไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมมาที่อ่าเมนูเติมเงินตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็ใช้ได้ทุกทุกธนาคารนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับ ในช่องช่องทางชิวเพย์ตรงนี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับแล้วในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนคุณผู้ชมก็ อ่าอ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินไปได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นประวัติในการเติมเงินนะครับเวลาเราเติมเงินเข้ามาเนี่ยก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้เรากลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ อ่ะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับก็จะมีตั้งแต่ Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่ะในส่วนวันนี้เราจะใช้อ่าในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Instagram ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดไลค์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่อ่าถูกใจตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ อันในบริการจะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีตัวที่มีประกันและไม่มีประกันนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการจะอ่าเลือกเป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นอ่ารายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าตรงนี้จะแนะนำให้คุณผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับ อ่าต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นั้นนะครับ แล้วก็นำมาวางในช่องนี้เลยนะครับ อ่าในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำที่สิบนะครับถึง สองแสนนะครับ อ่าคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่คุณผู้ชมก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเฉลี่ยนะครับแล้วก็ค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ากดสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าแล้วต่อมาให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้จะอ่าแนะนำให้ผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับเดี๋ยวเราไปที่ <coughs> อ่าเมนูตรงนี้นะครับเมนู <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปที่อ่าเมนูคำสั่งซื้อใหม่อีกครั้งนะครับ หากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับเกิดพบปัญหาในการสั่งซื้อนะครับหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่ เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีให้เลือกสองช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกติดต่อกันไปได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเลยอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับให้เข้ามาใช้งานนะครับ อ่าขอให้คุณผู้ชมมาที่เมนู อ่าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อาจจะเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับไปได้เข้ามาใช้งานผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะอัตราค่าแนะนำนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ และต่อมานะครับเมนูตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูนะครับสำหรับการคืนเงินนะครับของบริการที่คุณผู้ชมยกเลิกนะครับหรือบริการที่คุณผู้ชมทำไม่สำเร็จนะครับก็จะคืน เงินเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกครบถ้วนเลยนะครับก็จะมีเลขออเดอร์อ่าแล้วก็จำนวนเงินที่คืนแล้วก็วันที่อ่าเรากดยกเลิกนะครับก็จะมีครบเลยนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับ อ่าต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับผมก็จะพากลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์นะครับอยู่ที่สองไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับว่ายอดไลค์ขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่อ่าหนึ่งร้อยสองไลค์กันแล้วนะครับก็ขึ้นอ่ามาเร็วมากเลยนะครับก็ขึ้นครบกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับอ่าพอยอดไลค์ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็อาจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับอ่าและถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้อ่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับจะได้ไม่ต้อง search หากันให้ยุ่งยากนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างหรือว่าอ่าเสียงหายไปบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ